ดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อมาเด้อมาเฮ็ดกับข้าวนำกันจ้ะเฮ็ดกับข้าวนำยายแก้ว เมนูเมนู อัน เมนูอีหยังก็ตามมาเลยจ้ะข่อยเว้าบ่ถูกจ้ะเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ ผัดอันนี้ผัดเอเห็ดเฟือง ใส่กะหล่ำ อันนี้ก็ผัดปลาดุกผัดชาปลาดุกแล้วจ้ะเนี่ย แล้วก็พริกแกงนี่ พริกแกงตำตำเองจ้ะพี่น้องต้องไปนี่ เดี๋ยวมัดติดตามกันเลยจ้ะเนี่ย ให้ข่อยลงกระทะก่อนพี่น้อง เด้อเนี่ยพี่น้องแล้วเด้อมาแซ่บแซ่บอันนี้ผัดอันนั้นผัดกะหล่ำจ้ะเนี่ยผัดกะหล่ำใส่เห็ดเฟือง อันนี้ก็ผัดปลาดุก จ้ะ อันนี้ก็กระทะข่อย กระทะข่อยข่อยกระตัดอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้อง ตัดอยู่ผู้เดียวนี่แหละมาพี่น้องมาใส่อันนี้ก่อนใส่น้ำสต๊อกก่อน ใส่น้ำสต๊อกที่ผัดกะหล่ำก่อนเนาะ จะผัดกะหล่ำก่อนจ้า ผัดกะหล่ำก่อนพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว ตั้งกล้องก็ตั้งว่าเป็นจ้ะอีโคโลอีโคเล็ก อีมะลกอีมะเล็กจ้ะ เด้อพี่น้องเด้อ ผัดอันนี้ก่อนเกี่ยมน้ำปลากับอัน น้ำปลาอยู่ใส่น้อน้ำมันหอย น้ำมันหอยน้ำปลาก็อยู่ไหนน้อพี่น้อง มาเลยจ้ามาแล้วจ้าใส่โลด ใส่เบิดเลยจ้าพี่น้องนี่ เมนูผัดกะหล่ำข่อยเด้อ ผัดกะหล่ำข่อยเด้อ มันจะยุบไว้จ้ะพี่น้องไอใส่น้ำสต๊อกไปจักหน่อยก่อน นี่ ใส่น้ำสต๊อกไปจักหน่อยก่อนคันบ่มักซดน้ำก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง แล้วก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยน้ำมันหอยขี้โตจ้ะ น้ำมันหอยขี้โตอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเค็ม อันนี้ก็ น้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ ผัดผัก <laughs> มื้อ มื้อนี้ก็เห็นข่อยวับวับแวบแวบเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเลยจ้ะ คุเลคุเลเลย คุเลคุเล เนี่ย แล้วก็ ตัดเกลือชมพูไปจักหน่อย เป็นกระใส เพราะเป็นกระใสไต <laughs> อย่าใส่หลายมันติไตพิการ นี่แล้วก็ค้นผักมันยุบง่ายอยู่จ้ะพี่น้องผักมันยุบง่ายอยู่ ค้นให้มันได้ที่เพราะว่าน้ำมันหอยมันประทันได้เข่าเนื้อเข่าหนัง อืมน้องเอ้ยมา เอ้ยว่ะ เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่เลย ต้นหอมผักชีใส่เลยจ้ะ จวดจาดฟัดบึ้ม แล้วก็คุเลคุเล เห็ดเฟืองคิดว่ามันสุกแล้วนะ เนี่ย พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ แล้วก็ปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันจะนั่น ปิดแก๊ส นี่ปิดแก๊สแล้วก็เทใส่ถ้วยเสร็จแล้วหนึ่งเมนูจ้า ผัดผักจ้า ผัดใส่เห็ดเฟืองเห็ดกะหล่ำนะเด้อเนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งเมนูจ้า มาเลยจ้าเมนูที่สองจ้าพี่น้อง เมนูที่สองยายแก้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อ้าวผัดพริก คือผัดบะหมี่น้ำมัน ก็ใส่น้ำมันหรอกจ้าปลาก็เป็นน้ำมันแล้วมื้อนี้ยายแก้ว โดนๆจะได้กินปลาดุกเด้อจ้ะ ผัดปลาดุก ใส่น้ำล้างครกไปพร้อม อืม ใส่น้ำล้างครกไปพร้อมเด้อพี่น้อง อืม นี่ เนี่ยผัดพริกผัดให้มันได้ไอ้หอมๆก่อน ให้มัน <coughs> ให้มันได้ที่ก่อนพี่น้องแล้วค่อยเอาไอ้นั่นใส่ เอาปลาเฮาใส่ มันมีตะไคร้พร้อมมีตะไคร้พร้อม นี่เห็นตะไคร้บ่ใส่ลงไปเลยตะไคร้ ตะไคร้ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดใส่ทีหลัง นี่แล้วก็ผัดคุเลคุเลคุเล คุเลคุเล <coughs> โอ้ย คือสุนแท้เนาะฮะเนี่ย แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยจ้าจวด นี่ ใส่ปลาดุกเฮาลงไปเลย นี่ นี่ พริกไทยพร้อมเด้อพี่น้องข่อย พริกไทยนี่ใส่ทีหลังก็ได้พริกไทยน่ะ ใส่ทีหลังก็ได้จ้ะพริกไทยบ่เป็นหยังดอกกินดิบๆกินดิบๆเพิ่นยังกินเลยจ้ะ นี่ แล้วคุเลงสิเด้อพี่น้องเด้ออย่าคุเลหลายเด้อจ้ะ ล้างให้ดีเด้อพี่น้องไอ้นั่นไอ้ปลาปลาดุกเนี่ย ล้างเกลือล้างเกลือแล้วก็ล้างไอ้ นี่หยังล่ะ ข่อยว่าว่าถูกจ้ะ แล้วก็ปรุงเลยเพราะว่าปลาดุกมันไอ้ นั่นง่ายพี่น้องอืมใส่น้ำมันหอยลงไปเลยข่อย มืออื้อ แล้วก็ใส่ไอ้น้ำปลาลงไปเลยเพราะว่าปลาดุกมันสุกง่ายจ้ะ น้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งอืม ใส่หลายแซ่บหลายใส่ <coughs> เป็นโรคไต อ้าวใส่เกลือลงไปอีกหน่อยนึง โอ้ย เอ้ยหอมจริงจริงหอมจริงจริง หอมจริงๆนะจ๊ะ นี่ตะไคร้ข่อยก็ทุบเอาเลยเด้อพี่น้องข่อยกุเล่กุเล่ทุบเอาเลยเด้อ นี่ มันก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวกระซ้ายกระไส้เลยพี่น้อง กระชายมันจะได้สุกพร้อมกันกับปลาปลามันปลามันจะไปก่อน นี่ข่อยมักเด้ข่อยใส่หลายเด้อพี่น้องกระซ้ายข่อยอ่ะ ข่อยใส่หลาย เอาใส่ไปเลยเอา พร้อมพริกสดพร้อมเนี่ย พริกสดข่อยพร้อมเด้อพี่น้องใบมะกงมะกรูดใส่รสอืมอืมทีเดียวรสกะเพราเขาตบท้ายทีหลังเอา ใบมะกรูดใบมะกาดเนี่ย ใส่เลยเอาเอา อีใดมันจะแซ่บกับใส่รสเด้อพี่น้องตามสบายใจฉันเลยจ้ะ นี่แล้วก็คุเล่คุเล่ซี่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เจ้าเห็นบ่เนี่ยเดี๋ยวยกอันนี้ให้เจ้าเบิ่งก่อนเนี่ย เห็นบ่นั่น เอ้ยยั่วๆเลยจ้ะน่ะมาตั้งเตารอ ยันมุเจ้าบ่เห็นจ้ะก็เลยยกให้เบิ่ง มันจะคนมันจะเค็มเองมันจะนั่นไม่ใช่แก้วเลยมันจะขาวบ่บ่จ้าเฮาล่างยังดีมั่นใจแล้วจ้ะ มั่นใจว่าปลาเฮาบ่ขาวแล้วจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาติดตามด้วยปลาแดก ปลาแดกสากสุดท้ายแล้วปลาแดกเนี่ย โอ้ยโอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยจะปลาแดกข่อย เฮ้ยแล้วก็คุเลเลย น้ำคือหลายทะยะแก้วอะสิข่อยมักจ้ะ มักสดน้ำมันจ้ะมันจะได้นัวๆแล้วก็เฮาเดี๋ยวเฮาจะปิดฝาไว้อีกเทียนึงให้มันสุกกว่านี้จ้ะ ให้มันสุกกว่านี้นะจ๊ะพี่น้องป้องไปทุกคนเด้อ มันฟกเด้อพี่น้องเฮ็ดสองเมนูเด้อจ้ะเนี่ยผัดอันนี้ผัดกะหล่ำอันนี้ปลาจ้ะเฮ็ดสองเมนูเด้อจ้าเนี่ย เฮ็ดสองเมนูเด้อนี่ สองเมนูสองเมนูมื้อนี้ กินผู้เดียวจ้ะพี่น้องข่อยอ่ะ มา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 ใส่อันนี้เลยจ้ะ ใส่บักกะเพรา มาพี่น้องใส่กะเพราเลย จวดลงไปเลยจ้านี่ จวดลงไปเลยพี่น้องนี่กะเพราเฮาเด้อ แล้วก็คุเล่คุเล่จ้ะ ค่อยๆเด้อตอนเนี้ยเด้อปลามันที่ปลามันที่เละเพราะว่ามันสุกแล้วจ้ะ เนี่ยเฮาเนี่ย คุเล่คุเล่เด้อนี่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 เอ้ยว่า สดอีกเทียนึง ปลาไดใส่ปลาแดกเยอะอ่ะ อืม เลิศ ข่อยเลิศพี่น้องโอ้ย นวลยั่วยั่วเลยจ้ะเดือดแป๊บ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 นะเห็นบ่ ฝันห่วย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 เลยพี่น้องเลย มามามา มาพี่น้องเทใส่ถาดแล้วจ้ะ ข่อยยกเทใส่ถาดเลยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย น้ำมันสิหกบ่โอ้ยข่อยใส่ มือข้างนี้หลายโพดพี่น้องข่อย นู่นน่ะ กูน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อน่ะ เออ เทใส่ถาดแล้วพี่น้อง ยกถาดให้หมู่เจ้าเบิ่งก่อน ยั่วยั่วเลยจ้ะ พูน่ะโอ้ยเห็นบ่พี่น้องน่ะ มาเด้อมาเด้อถาดข่อยสิเหียเด้อจ้ะ ป่งมันลงก่อน